วะ นั่นล่ะเอามา เสียไปแกงใส่ปลาทู <laughs> บ่ลงไปน้ำดอก พระเจ้าก็มายกสะดุ้งอยู่นี่ละ ไปแล้ว โอ้ยมีแต่ดินตัวนี้ ไปเอานั่น เกือบกับว่าถอดเด้ เร็วๆเนี่ยไฟสิหมดก่อน เลิกบ่ <laughs> โอ้ว่าซั่น
โอ้ มันลกแต่
มันเลิกมากเลยจอด น้ำนั่นล้ายังไรกางเกงเปียก โอ้ยบ่เลิกดอกสายบัวบ่ยาว เอามามาลดนั่น แต่ว่าอันที่เอาไปไว้ในหนองสานั่นกะ สงสัยมันสิติดแล้วได้ยังมองน้ำไหลออกท่อนั่นไหม สาหน่วยใหญ่ของเฮาไหม
เห็นเห็นเห็นขึ้นอยู่นะ
เออ
เห็นใบมันขึ้นอยู่
นึกว่ามันสิแอแล้วแน่แล้วมันก็สิยั่งอยู่นั่นล่ะ มีดอกตูมเอาดอกตูมมานำ นี่แหละอาหารตามธรรมชาติเด้อจ้ะอยากกินสายบัวก็มาดึงเอาอยู่น้ำนี่ละน้ำน้ำน้ำหยังนี่ละ อืมได้แล้ว เออนั่นล่ะซ้ำนั่นก็กินบ่หมดแล้ว พอละเอาซ้ำนั่นละลุง เยอะแล้ว
เบิดค่อยมันเอามันไปปลูก
มันบ่บกน้ำมันบ่บกดอกน้ำนั่นน่ะ มาขึ้นมา
โอ้โหมีหูยิง
เล่นน้ำแต่เช้าเลยเจ้า
ไอ้บ่มีหนาม
บ่มีดอกน้ำ
บ่ลงน้ำ
<laughs> ตึง
เอ้ยซองบัวกาลงน้ำ
เออ ไปมา
ข้างหม้อให้น้ำเดือดก่อนจ้า
นี่ได้มาแล้ววัตถุดิบอันดับแรกของเรา
ช่วงที่รอให้น้ำเดือดเราก็มาปอก อ่า ขั้นตอนนี้จะเป็นการปอกสายบัวเด้อจ้ะ ผู้ใดบ่เคยปอกก็มาเบิ่งป้าแตงปอกเด้อ ก็เฮ็ดบ่ยากดอกค่ะ ก็ลอก ลอกเปลือกมันออกก่อนเนาะ ลอกเปลือกออกนะ อันนี้ป้าแตงจะหาน้ำมาใส่กะละมังไว้ ไว้ท่าล้างนำเด้อจ้ะ อ่า เราก็ปอกไปล้างไปเนาะ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาอยู่จ้า ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ ปอกสายที่หนึ่งเรียบร้อย ก็มาสายที่สองค่ะ เฮ็ดไปแบบนี้ล่ะจ้ะ ซ้ำๆวนๆไปเนาะ สายบัวอันที่เกิดเองนี่ก็สายบ่ใหญ่เด้อจ้ะ สายบ่ใหญ่แล้วก็บ่ยาว เพราะว่าน้ำที่เพิ่นอยู่นั่นน้ำบ่ลึกเด้อค่ะ แล้วก็บ่ใหญ่พร้อมประมาณจักนิ้วมือหนึ่งนี่ล่ะเนาะ ก็พอกินแซ่บๆนี่ล่ะ
ฝนก็มืดมาอีกแล้วล่ะ ตกอีกแน่ๆเลยเนี่ย จะได้หว่านปุ๋ยไหม อันนี้ป้าแตงจะแกงมาเลยค่ะ สายบัวบ่ใหญ่ สายไม่ใหญ่มากนะ สายน้อยๆกะบ่หลายนะคะ ก็จะแกงหมดเลย ค่ะ วิธีปอกกับปอก ปอกลอกอะไรพวกนี้ละ แล้วก็เด็ดพอดีค่ำนะ นี่ เอาเยื่อใยออกก่อนนะจะได้เนี่ย เปลือกของไอ้สายบัวเนาะ เปลือกเขา น้ำป้าแตงก็เดือดแล้วล่ะนนดอกเขาก็หอมนะค่ะ ดอกหอมมากนะก็พยายามจะหามาปลูกอยู่ในหนองสาเจ้าของอยู่แต่ว่ากะอ่านตะกี้มันมีป่าป่าตะเพียนเนาะป่าตะเพียนอยู่นำเนาะป้าแตงมาปลูกยามได้อั่นป่าตะเพียนก็กินหมดนะคะ ตอดกินหมด <laughs> ตอดกินหมดเลย ใบเอ้ยก้านเอ้ยดอกเอ้ยบ่ยั่งเลยนะคะ นั่นล่ะก็เลยบ่มีบัวอยู่ในหนองสาเจ้าของเนาะ อันนี้ก็จะไปเอาหนองสาอยู่หน้าสวน
เหตุผลที่ต้องต้มน้ำรอไว้นะจ๊ะ เวลาเราแกงสายบัวเนี่ยถ้าน้ำมันเดือดเนาะ
พอได้มาแกงกิน
แล้วเราเอาสายบัวไปใส่ช่วงที่น้ำเดือดเนี่ย เอ่อ สายบัวจะบ่ดำบ่คล้ำเด้อค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเด้อ คุณยายบอกมาเนาะค่ะว่าถ้าน้ำมันบ่เดือด ถ้าเราเอาสายบัวลงไปใส่ปุ๊บเนี่ย หนึ่ง สายบัวมันจะคล้ำนะคะ แล้วน้ำที่เราแกงมันก็จะเป็นสีเข้มขึ้นนะจ๊ะ เสร็จแล้วเอาใส่หม้อเลยจ้า เก็บใบมะขามอ่อน ไปเพิ่มความเปรี้ยวให้กับแกงสายบัวเราเด้อจ้ะ เก็บพริกสด อันนี้ก็จะไปตำใส่แกงสายบัวเราคือกันจ้ะ เทบึ้มลงไปเลย ใส่ปลาร้า ใส่ผงนัว ตามด้วยปลาทู ผักอีตู่ลงไป หอมบักคักเลยบาดนี้ เสร็จแล้ว ตักใส่ถ้วย ไปกินได้แล้วจ้า
ใช่ปะ <laughs> แกงสายบัว เก็บมาใหม่ๆสดๆ ต้องหามาปลูกหลาย